สำบายดีพี่น้องพ่อยุทธที่ไปไสนั่น
สิไปลองดำนะลองเบิง
ไว้
วันนี้รถไถลงมา
ว่าไป
นี่ให้ นี่มีดบ่ได้เอามาตัดกาตัวนี้
ฝนลิ้นพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหน้าเขาวันเฮ็ดยากยากพี่น้อง
ฝนกระริน
อืม นี่เราดำมาหมู่บ้านคน ดำดำกับไผกับหลานชายเพิ่นเลย โอ้ยมันต้องตัดอีก เงาปวดวัฒนา เป่าอยู่ทั้งหันบ่ เป่าเอากัดหันมันเนี่ยสั่น เก็บไว้ตัดกัน
อยู่กัน
ฮะ
เอิ้นก็บ่ได้ยินดอกมันอยู่ไกล หยุดลงมือแล้วพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาดำนาดำนา
จักปีแล้วนี่
โอ้ย หลายปีแล้วเด้ หลายปีแล้วเด้บ่ได้ดำนาเนี่ย จนว่าแต่สิลืมหมดแล้ว ดำนานี่แต่สิลืมเหมือนสูตรดำหมดแล้ว เอ้กล้ามาบ่หลายพี่น้องบ่ดำบ่ดำทีดอกดำห่างๆ มันแตกกอเอา แตกกอใหญ่ๆ
หยุดแล้วดำไว้ไว้ดิเนี่ย จวกจวกเข้าเดียวแล้วหยุดแล้ว <laughs>
โอ้ยหญ้าหวายพี่น้องที่แรกว่าสิบ่ไถเด้ ว่าสิบ่ไถว่าสิอั่น ยางสามเอาเลยพะนะ มันมาเบิ่งปัดโธ่หญ้าหวายสนอก หวายยังก็เท่าหวายน้ำ
ไว้แดง หญ้าไว้แดง พี่น้องก็สิรู้จักเบิดละ
เนี่ย น้ำมาตอนนี้ตั้งแต่นี่ ขึ้นใส่ดิ ทั้งผักบุ้ง จักสิปลูกผักบุ้งให้ปลูกเข่าเด้
แจนั่นค่ะมันแม่นผักแว่นติ
อืม ศูนย์รวมผัก แต่ว่าผักกับผักผักเขาบ่เอาเลย มามามาพี่น้องมาดำหน้าใส่กัน
นี่อยู่นี่ก็เทิงเขาเทิงหญ้าก็เอ้า ก็สิแตกกออยู่ดอกพี่น้องเหลืออยู่นี่ก็หญ้าเขาก็หลายอยู่ดอก
ตัวนี้สิติดบ่นี่คือจัง ดำแล้วคือหมูตอบตอบลงไปซั่น ครับการดำหน้าอีหยังก่อน ถอดถอดโยนลง
เพราะอันนั้นมันอัน ดินเขาเจ้ามันตมอันนี้ ตมเหนียวติ่งติ่ง
ผมเหนียว
คันจังบ้านเฮาก็แล้วจัดโลดแล้ว
มันเฮ็ดได้บ่ติ เฮ็ดหน้าดินไส้เบิ่งซั่นแหล้ว
<laughs> สิไปก็สินอนลองซองแลงแซงใส่กันแหละ
ลอยน้ำตายติบัดนี้
ไอ้น้ำอ่องลองแองแลงแล้ว
นี่ว่าบอกกันเป็นจริงว่า ห้าบัตรเขาบัตรแก่บัตรเกษียณก็เฮ็ดซ้ำงานเดียวนี่ก็พอกินดอกขนมงานนี่สอง สองไร่กว่า งาน งานเดียวนี่ มันเป็นงานเขาจะเอิ้นงานหนาคู่ติ น้ำฝนตกเจ้าแกกมันก็มีน้ำ งานนี่ ฝนตกหลาย
ที่นี่สองไร่เด้พี่น้องคันสิเว้าคันนั่น เฮ็ดแต่นี่กินก็บ่เบิด
งานซ้ำสีซ้ำสีเฮ็ดกินนี่
แม่น
กินเท่าไหร่จะสิซื้อไปหยังหลายเสียหน้าคนก็ได้
ปีหน้า
นั่นบ่
ปีหน้าตกกาดำโลดแต่ในนาคู
นี่ก็กินลงไป อืม ลูกกล้าดำมันสิพอสองมือหยัง อืม
คันมีเวลาเด้
อยากเฮ็ดอยู่เด้พี่น้อง อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดดำหน้า ดำบ่จังซี่มันรักษาง่ายกว่ากัน
มันบ่มีหญ้า
มันบ่มีหญ้า แต่นี่ก็เจ้าของบ่มีรถไถก็เลยได้เอาอัน จ้างเพิ่นได้นี่ก็ได้ ผู้ใดอยากบริสิบริจาครถไถก็บอกพ่อยุทธกับแม่ติงได้เด้อ
<laughs>
อยากได้รถไถจักคันพี่น้อง
คันละแสนสองแสนนี่บ่
แม่น มีบ่เนาะผู้ใดมีรถไถ
รถไถบ้านว่าติ
รถไถบ้านๆอยาก
รถไถบ้านเฮา
บริจาคพ่อยุทธเนี่ย บูชาจัก บ่หลายบาทเนาะเท่าเนาะทุนเขาหน่อย
จ้ะ แสนสองแสน
สิพ่อใส่พี่น้องฝากคลิปนี้เด้อ จะได้รถไถ ไว้จักคัน ก็ได้ไถใส่จากของนี่แหละ
ว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น
นายผู้ใดอยากปล่อยว่าติ
มีหม่องมีหม่องว่าติ
เออมีพี่มีน้อง
ผู้เพิ่นอยากขายว่าติขายออกว่าติ
อืม
เคียงเก่าอยากซื้อเคียงใหม่จั่งซี้เนาะ
เขียงไม้ เขียงเก่ามาให้พ่อยุทธบูชาไว้แน่ มาค้ำมาคุ้นนี่แม่เนาะ ขันยามบ่ใส่งานก็บ่คิดพอมันได้ขันยามจังหมู่บ้านนี่เป็นเตอ ห้วยเท่าเนาะ หาเงินซื้อแม่มันเนี่ยเปียงเป็นหนี้ซ้ำใดซะดอก ยามหาว่า หายากเลยนะบอกเพื่อนเพื่อนว่า มันโลมติ บ่บ่กล้าลงยันมันโลมพอดว่ะ
บ่โลมดอกมันเป็นดินทราย มันบ่แม่นดินแต่ว่าคันดินทุ่งนี่มันเป็นดินทามเด้ มันบ่คือดินโคกเด้พี่น้อง
ดินโคกนี่มีแต่แกนเลยนี่
แต่ว่าทางทุ่งนั่นแม่นอีหลีล่ะ เป็นดินทาม
แต่หลายตัวที่เราไว้มัดหนึ่ง มัดเดียวเลยพี่น้อง
นี่ก็ทั้งหญ้าทั้งเขาพี่น้อง
เฮาย้ำเฮาเจียวเฮาบ่เจียวหญ้าดอก
ก็สิตายอยู่ดอกตัว เกี่ยวเอาหญ้าอีหลีแหล้วรถเกี่ยวเขาเจ้าบ่ได้เรียกหญ้าเรียกข้าวเด้
โอ้ผู้ใดอยาก บริจาครถไถจะคัน บอกมาได้พี่น้อง
โอ้ยพอหยุดมาดำนาฝนตก
มันขึ้นล้มสิ
พายุเข้าบ่พี่น้อง เจ้าบ่ต้องไปอันนั้นมันขึ้นดอกเฒ่าเหยียบเลย เหยียบมันลงใส่ตุ่มมันก็ตายดอก เอาให้เหยียบ
โอ้
เหยียบมันลง
รถเจ้าของมีก็พอสิได้ เรียนปั่นมันหมอบอยู่นี่นะ
เหยียบ บ่ให้มันหันใจมันก็ตายตัว บ่ต้องไปซาวมันถิ่ม
เพราะว่าย้ำเอื่นผู้ใดก็ เอื่นยากเลยเขาเจ้าก็ยากวะเพราะว่าพอหยุดก็ไม่จริงก็เคยมี เคยมีรถไถอยู่ แต่ว่าก็บ่แม่นของเจ้าของดอก
ของชุมชน
เช่าเพิ่น เช่าเพิ่นมาใส่ มันก็ดีอย่างหนึ่งวันเวลาเขาอยาก เวลาเขาอยากใส่มันก็ทันใจเนาะ เรียก มันก็ฝาก นี่ได้พี่น้องบอกนี่
พี่น้องคลิปนี้พ่อยุทธก็ฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ว่า ผู้ใดมีรถไถ พอใส่เนาะห้าเพิ่นอยากขายออก
แต่อย่าว่าอย่าว่าเก่า
จะว่าเก่าเด้อใส่ได้เด้อพี่น้อง อันเก่าเอามาซ่อมบ่เอาเด้
สมบ่เปลี่ยน
อืม
บ่
เพิ่นอยากใส่ ห้าเพิ่นอยากเอาออกเพิ่นอยากซื้อเคียงใหม่จังซี่เนาะ
เพิ่นมีแล้ว
คันใหม่จังซี่
ผู้เพิ่นมีแล้วเนาะ
อืมอ่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ซะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง